สวัสดีครับผมผมปอบ่าวญ้อได้พี่น้องยามเช้าครับ อ่ะมื้อนี้ว่านำมีเมนูเด็ด อันนี้ว่านำมาต้มครับนี่ เนื้อเนื้อเงือกพวกเงือกพวก กระตึงไปสั่งตรงนี้แหละครับ ซื้อมาจากตลาดท่าอุเทนครับนี่อันนี้ก็วันก้อยครับนี่ ก้อยเสาพี่น้อง จัดไป ตอนนี้ ผู้นำมาก้อยผมกำลังนำมา เอาเดี๋ยวพอกันครับอันนี้ฟักต้นนั้นต้มก่อนครับพี่น้อง เอาพี่น้องฟักเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยหม้อกระเดือดแล้วครับนี่ใส่เกลือใส่เกลือลงไปละตั้งใส่ที่ล่างกระไดอันใบมะกรูดครับกำลังไปห้า ยังไม่ได้ล้างห้ามาแล้ว ไป โอ้ ต้มปวกตอนน้อยเนาะ เครื่องในแล้วครับ ฮะเดี๋ยวไปล้างมัน มันมาใส่ก่อน ข่า ตะไคร้ใบมะกรูด เริ่มเริ่มการซอยแล้วพี่น้อง เอานี่แหละเนื้อสดบ่สดข้าวบ่ข้าวอะไรอันกระตึงกระเตียงมันยัดเข้าปุ่น ต้มปุ่น มองกันนั้นมัน
สิไว้บ่ได้กี่อย่างหรอ
มาท่าเต้นโดนแล้วว่านะนอนท่า
อ๋อ
ตัวเมียมา
แล้วจะมาแต่บ่ทันได้แจ้งพุ่นหรอ
เอ๋ ดูดินอนท่าอยู่ก็มีพี่น้องคุณอ่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้ว <laughs> พันว่าไอ้ปอโมคุจักเขาว่ายันมา อันหกโมงแรงสมอพันว่า เออที่เราลืมเรามาหกโมงแรงอ่ะ
นอนตื่นนั่น บัดอย่างนึงหันเห เฮ้ย
<laughs> โอ้ยจัดหนัก
มาเฮาไล่
ตอนมาเฮานี่นะ
เออ
ตื่นหัน
เออ
<laughs> โอ้ยค่อยมาแล้วมาเฮา นอนตื่น
โอ้ย โอ้ผมเจียงมานี่แล้ววะ
นะในการพี่น้องบ้านนี้ เอาพี่น้องอูเพียก่อนบัดนี้ครับ อูจะน้อยครับ แล้วก็เซ่เลยครับบัดนี้ เซ่ เนื้อใส่เพียนี่แหละครับนี่ แล้วมันหัดๆแล้วก็ก้อยกินตัวยากเต๋อ บ่มีสูตรตายตัวนะครับก้อยนี่แล้วแต่รสเพิ่มมักเซ่เข้าไป มักเค็มมักจางมักเผ็ดมักขม อ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจัด ให้เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องทางด้านนี้ก็พักครับนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ อันผักสีที่โบแม่นเด้ครับเด้อผักสีผักอันนี้กลับได้คือกันผักสีก็ได้ไม่ได้ว่าเด้หันเนาะ เอาอันนี้ไว้แกงครับอันนี้ไว้แกงใส่ป่านี่ มาเบิ่งด้านนี้พันแซ่เพียเลยเด้ครับนี่ แซ่เพียแล้วแซ่เพียเรียบร้อยแล้ว ประมาณสักสิบนาทีสามนาทีผมนึงขนบาดนี่ สมาชิกกำลังกรีดยางอยู่ยังบ่แล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งต้มปอดควายมันกินได้อยู่มันต้อนเฮาก็ปั้นนี่ กำลังเหี่ยวกำลังเหี่ยวเนาะเออน้อยเข้าน้อยเข้าแล้ว น้ำก็จะไปทางจะแห้งแล้ว ฮะผมล้างห้องล้างเสร็จแล้วก็จัดระบัดนี่พี่น้อง จัดแล้วนี่เนาะ
อืม
แช่เพียไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อืม เดี๋ยวเข้าไป
อืม
เดี๋ยวจะมันเลย
เข้าไปจะเข้าไปมันแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ในท้องเขาแหละ
ไม่ตีบัดนี้
อืม ปูน้ำปลาน้ำเข้าไป ข้าวคั่วมะเขือน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้ย่องเลยเหรอจะใส่มืออันย่องเลยเหรอนี่
อยู่บ่ซั่นบ่ได้
ล้างแล้วมือ
บ่แล้วก็ล้างกันบัวไปโทษ
ฮะ
ล้างไอ้
มันดิ
ฮะ
เต๋อไปเยี่ยมมาก่อน
ไม่เห็นเนาะ
ครับ
บ่แล้วให้อายพันให้
เออ เฮ็ดเฮ็ด
แม่นอยู่คำคุยอยู่เที่ยงกินผู้เดียว
<laughs> อันนี้มันมีหลักฐานนี่เออ
มีหลักฐานเหรอ มีกินนำกันหลายคน
ไอ้ป้อเขากินจะคำได้ไหม
จะมือเข้าซีมดูนี่
อืมกำลังซิม
ถ้ามันเกมมันจางแล้วจะไปซีมเอา
เออ มันมาผ่านบ่ผ่านนี่ ซิมได้เหรอ
เอ้ยข้างที่เจ้า
เออคุณหมอสีมึงดูอ๋อเป็น
อืม
เบิ้งเบิ้งสิมึงดู
อะไรเหรอ
อืม
ก็สุดท้ายคุณหมอบัว
อืม
มีพยาธิอยู่เหรอ
เออบ่ลีฮะ
คุณหมอสีเนาะ
ยังบ่แปดโมงครึ่งมันยังที่ห้านาที
มันนะบ่ มันนะบอกมันนะบอก
มันยังบ่ออก
เออมันย่านนะบอก
ก็บอกกล้า
เอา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 
พอพอพอ
คือเอา
บ่มีเพื่อนฮู้จักเฮาดอกเห็นแต่มือเห็นแต่มือ
เนาะ เออเห็นแต่มือขนาดนี้
อืม
จางออกประกำจางออก
อืม
จางออกมันจะเหลือกับจากคมมันเผ็ดมันจะเลือกอ่ะ
พอดี พอดี
เอาพอดีเออ
พอพอดีไอ้กล่อง
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวประทานกินมาก่อน
เออ
อืม
กินไปไล่คน
โอ้ยบ่เคยกินดิบจะเทียบกับอ้าวน่ะลองเบิ่งพี่น้อง
ไว้ พวกเราเข้าไปแล้วมันโดนป้าคนละบจักเก็บจักจ่า
เชื่อแรกอ่ะนะ
อืม
เออ อันที่เลือกก็เดี๋ยวนี้ถามผู้เลือกก็ได้เลือก
อืม
เปลี่ยนซีมแล้วมันก็เยอะ
สุดยอดเนาะ เอาเบิ่งหน้าคุณมา
พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะอ๋อ
เอออืมพอแล้วเนาะ
เดี๋ยวว่าเข้ามาติ๊บนี่ก็เออจังบ่ดีหรอ
อืม
เออ
เอาได้เวลากินแล้วพี่น้องค่าขนาดค่าขนาดเอาคลิปนี้มาซ้ำนี่แหละครับ
ฮะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเด้อ
ไอ้ป๊า มาแล้วเสิร์ฟปลาแดกจังหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับผม
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟก็ได้ที่มาเก็บจังน้อยนึง